ยายสิเอาดอกนี้เมือ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด ได้มาสองดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ แกงสองดอกนี่ก็เหลือกิน นี่ แข็งแข็งได้ดอกใหญ่ๆ เห็ดหนุ่ม เห็ดหนุ่ม ส่งสิได้แกงอยู่ดอก นี่ หลายหลายหลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ยายถ่ายเบิ่งซะก่อน โอ้ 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 ยายตื่นเต้น เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ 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 อยู่วางพุ้นอันหนึ่ง เห็นบ่ ผู้ใดก็ได้ โอ้ย คือบ่เห็นซ้ำ พุ้นน่ะ โอ้ย สิเข้าไปเอาได้จั่งใด คือเป็นเพิ่มสิ เป็นได้เป็นบางดอก ดอกนี้สิไคอยู่ หนุ่มอยู่ ดอกนี้ก็หนุ่ม นี่ก็หนุ่มซื่อ สองดอกน้อยๆ ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย เกือบยายเหยียบเนาะ สิแล้วมันดำๆ ยายบ่ค่อยเห็นเด้ ต้องหาดีๆ มารวม คือตัวนี้ก็สิไปเฮ็ดเสื้อ บ่เป็นตาตัดดอก เอาลงก่อนสองดอก ตัวนี้ก็ส่งแกงได้ดอกติ ตัดขาไว้ปาง ตัวนี้ก็แข็งอยู่ แกงได้อยู่ดอก ตัวนี้ก็คือกัน โอ้ คันมาแลงวานนี่สิได้เฮ็ดเมือแกงบักหลาย เฒ่าเบิดเอาโลด แต่ว่าตัวนี้ก็แกงได้อยู่ดอก จั่งซี้ย้านบ่ได้อยู่ น้อยซื่อๆ เด้ น้อยอยากบวมแล้ว นี่ไคแน่ นี่ก็ไคอยู่ ปาดออกหลายๆ ขาก็ได้ ไคหลายดอกอยู่ ได้เห็ดหลายเติบแล้วยาย โอ้ย มาเด้อของเอื้อยยาย ได้เห็ดหนุ่ม สองสามดอก สองสามดอก เดี๋ยวกองไว้ก่อน ดอกเห็ดดอก มันสิเฒ่าแล้วล่ะพี่น้อง บ่เอาเมือดอก ได้พอดอกเฒ่า ดอกเฒ่าก็สิแบ่งเอา ยายได้เห็ดหนุ่มสองดอก อันนี้ โอ้ สามตัว ดอกเฒ่าก็สามดอก ยายสิเอามาเฮ็ดเสื้อตื่มกัน จ่งไว้ปานำ แบ่งๆกันไป เพื่อเกิดทั้งเทิงนำ ยายสิเอาดอกหนึ่ง จุดดอกหนึ่งจ่งไว้ เบิ่ง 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 จ่งไว้ให้มันเน่า อยู่แปน้ำพี่น้อง ยุมอยู่นำฮากไม้ หาลางดอกกะถืกน้ำท่วมแล้วนั่น ทั้งเทิงหั้นก็มีพุ้นน่ะ น้ำก็ท่วมซ้ำ น้ำอยู่คลองนี่ล่ะ ฝนตกน้ำมันก็ไหลลงมาท่อนอยู่คลอง เฮ็ดให้น้ำมันก็ไหลขึ้น ก็เลยท่วมเห็ด โอ้ย ดอกนี่แม่ โอ้ย ขอไปเฮ็ดเสื้อนำเลยเด้อ ไปเฮ็ดเสื้อนำก่อนพี่น้อง หลายอยู่ดอกอยู่นี่ มันสิได้เห็ดแกงแซ่บๆ มันบ่แม่นเฒ่าซ้ำ เห็ดเฒ่าพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะดอกหนึ่งนะ เอาดอกนี่ ส่งสิได้แกงอยู่ เบิ่งแน่ อุ้ย เห็ดน่ะก็ได้ เด็ดขาเอาดอก นี่ คันเอาดอกเฒ่าเมือเบิด เต็มตา บ่มีแนวใส่ดอก เอาเป็นเสื้อพี่น้อง เอาไว้กับนี่ล่ะ ยายสิเอาดอกนี้เมือ โอ้ ยายได้เห็ดหนุ่มดอกหนึ่ง มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้อง นี่ โอ้ ปาดออกหลายโพด นี่ มันกับเหงาหูลิง ยายสิจ่งไว้นี่ล่ะ เอาเมือซ้ำ โอ้ย เฒ่าซ้ำ ถิ่มในป่านี่ซะ โอ้ย ดอกนี่ดอกหนุ่มอยู่พี่น้อง ต้องได้แกงอยู่ดอก โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย ปาดขาก่อน โอ้ย เห็นโดนหัวก็ได้เห็นดอกหนุ่ม นี่ แข็งๆ ได้ดอก เบิ่งซอยกันแน่คุณน่ะ ปีหน้าจะหลายกว่านี้อยู่ดอก เพราะว่ามันจะถิ่มดอกเห็ดดอกเฒ่าไว้หลาย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ถิ่มไว้กับหั่น บ่เอาเมือจ่อย แต่นี่ก็สิเต็มตาแล้ว จะแม่นบ่มาเบิ่งได้จังเมื่อวานนี่ เป็นดอกหนุ่มดอกหนึ่งอยู่นี่ เอาซะดอก นะ เดี๋ยววางไว้ก่อน มาเด้อขวัญเอ้ย ยายเห็นดอกหนุ่ม พ้อแต่เห็ดเฒ่า ได้ดอกหนุ่มอยู่นี่สี่ดอก เห็ดก็เต็มตาแล้ว ทั้งดอกเฒ่าดอกหนุ่ม โอ้ย หลานก็บ่มา คาหว่านข้าว เอาให้น้าไปโลดว่าซั่น มาจังได๋มื้อวานยายก็บ่ได้มา เมื่อยแอแลแต่นำเห็ดเผิ่ง อันเห็ดอยู่คาแต่มื้อนั้นพุ้นล่ะ หม่องยายเก็บเห็ดนี่อยู่ใกล้ถนนลาดยางเด้พี่น้อง เชื่อมระหว่างสังคอมกับบ้านดุง บ้านยาย อันนี้ก็คือนายายนี่ล่ะ พุ้นน่ะดอกมันอยู่ไกลๆ พุ้นน่ะ โอ้ เหลียวเบิ่งบ่คักบ่เห็นดอก น้ำท่วมอยู่พุ้น อยู่ระดับเดียวกันนี่ล่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกหนุ่มซ้ำตัวนี้ ได้ดอกหนุ่มทีละดอก ได้มาแกงตื่มกัน ดอกเห็ดดอกเฒ่า พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบาด โอ้ย ถิ่มไปกับนี่ บ่ต้องเอาเมือ บ่ไหว บ่ไหว บ่มีตาใส่ สวด อันเดียวก็สวดกระตาแล้ว นี่ เฮ็ดได้ล่ะ เออ ก็ดีคือกัน เป็นเสื้ออยู่ในนี้ คันดอกหนุ่มก็สิได้เอาเมือซั่นเด้ ดอกเฒ่าไคแหน่ บ่ได้เอาเมือเพราะส่ำใด เมือก็เป็นบางส่วน แต่ว่าเห็นดอกหนุ่มอยู่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง แปะกระตาเนี่ยละยายตั้งไว้ หนุ่มอยู่ดอก ดอก มึงเนี่ย สวดกระตายแล้วสิเอาใส่ใส่ ว่าสิบ่เข้ามาเบิ่ง โอ้ย ได้เห็ดมาแกง สองดอกบักใหญ่พี่น้องหม่องนี้ ว่ายายว่าสิบ่เข้ามาว่าซั่น เดี๋ยวมาคือทรงบ่มีเห็ด เป็นสีดำๆเลย ในดำก็คือดำโพด มันคือตับควายคือเพิ่นว่านี่เนาะ ตับเต่าตับควาย มันส่ำนี่บ่ ได้มาบางยานี่เข้าไปในซอมนั่น ได้มาสองดอกบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย แกงสองดอกนี่ก็เหลือกิน นี่ แข็งแข็งได้ดอกใหญ่ๆ บ่ได้เฒ่าเด้ คันเฒ่ายายบ่เอา ยายเบิดโควตากับเอาละ เฮ้ย จะใส่สิได้ ก็เต็มแท้ เจ้าเก็บไปหารถซะก่อน เอาไปถิ่มใส่รถซะก่อน นี่ไง เฮ็ดจั่งใดค่อยจั่งสิเป็นจั่งซี้ เด้อคนเอ้ย พ้อดอกเห็ดดอกน้อย เด็ดขาเอาซ้ำ มีฮอดหม่องสิใส่ ถืออย่างระมัดระวัง มันสิเหี่ย โอ้ย หนักเป็นหนัก เห็ดเฒ่ากับเห็ดหนุ่มปนกัน หนักพี่น้อง หนักคักหนักแน่ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ส่องเบิ่งหม่องนี้ก่อน แต่เก่าก็เคยมี มีดอกน้อยดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เป็นตาฮักคักแน่ นี่ไง ก็สิซ้ำได้มาเห็ด ได้เห็ดหนุ่ม สามสี่ดอกอยู่หม่องเดียว นี่ดอกน้อยๆ นี่ บ่เอาซ้ำดอก ดอกน้อยโพดนี่ ดอกนี้ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ดอกนี้แกงได้ แกงได้ แกงได้ มันยายพ้อ ดอกนี่ เอาไปเฮ็ดเสื้อ เอาเมือนำดอกเต็มตาแล้ว ผลงานของยายเก็บเห็ดตานี่ เอาเป็นคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่งซะเด้อพี่น้อง แหม ตานี่มันเต็มคักโพด ยายก็สิเอาไปใส่อันเข่งเมือนำ มันหล่นโพด มันอันเก็บบ่ทันได้เบิดเด้มัน ยายสิเมือกินข้าวซะก่อน ค่อยสิมาใหม่ พุ้นน่ะ ผลงานของยายจักเห็ดหนุ่มเห็ดเฒ่า เต็ม เห็ดเฒ่าปล่อยไว้ป่านี่ก็เคิ่งหนึ่งพี้เด้พี่น้อง ยายเอาเมือบ่เบิดหลายโพด เฒ่าคักแน่